มีลูกค้าเอาลูกปืนสองตัวนี้มาให้เจนนี่หาให้ คือบอกได้เลยว่าสองตัวนี้มันเด็ดมาก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเจนนี่สามารถหาของใหม่ให้เขาเนี่ยด้วยเทคนิคอะไรบ้างค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับซีรีส์เอาซากมาเราหาให้นะคะ ซีรีส์นี้นะคะสั้นๆเลย ถ้าสมมติว่าใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งนะคะ ก็จะเกี่ยวกับว่าเจนนี่ก็จะเลือกนำเอาอะไรต่างๆที่ลูกค้าเอามาให้เราหาให้เนี่ยหน้าร้าน แล้วก็ตัวไหนที่มันเด็ดมากนะคะเจนนี่ก็อยากจะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนดูว่าเจนนี่สามารถหาของใหม่เนี่ยให้ลูกค้ายังไง ถ้าเกิดว่าเขาเอาซากอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ เอามาให้เราดู ลูกค้าก็เดินเข้ามาที่ร้านนะคะ แล้วก็เอาลูกปืนวางแม็กไว้ เจนนี่ก็อึ้งไปสักสองวิ <laughs> แล้วก็โอเคเอามา เรามาดูวิธีหาลูกปืนกัน พออย่างนี้ปุ๊บ เราอาจจะสตันไปแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าอย่างที่เจนนี่บอก อี พี ที่แล้ว เวลาเอาลูกปืนมาเนี่ย เราต้องมองหาเบอร์ ต้องมองหาเบอร์ตลับลูกปืน นี่คือเทคนิคอันแรกเลย ซึ่งเราเห็นว่านี่คือเบอร์ตลับลูกปืน อันนี้ อันนี้คือเบอร์ตลับลูกปืน เม็ดลูกปืนอันนี้เป็นเม็ดทรงกระบอกแถวเดียว สองอย่างแล้วที่เรารู้คือ หนึ่ง ตลับลูกปืนอันนี้มีเบอร์คร่าวๆ สอง มันเป็นตลับลูกปืนเม็ดทรงกระบอกแถวเดียว แต่ รหัสลูกปืนที่มันบอกตรงนี้เนี่ย คือรหัสมันไม่ครบ รหัสที่ครบเนี่ยจะอยู่ตรงแกนของตัวลูกปืน ลูกปืนประเภทนี้จะมีแกนนะคะ และแกนเนี่ยจะมีทั้งหมดสามแบบ คือแกนในที่หลุดได้ทั้งสองข้าง แกนในที่หลุดได้ข้างเดียว และอย่างสุดท้ายคือแกนในที่หลุดไม่ได้เลยเจนนี่ก็เลยบอกลูกค้าว่ากลับไปหาแกนก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีแกนในเนี่ยคือมันไม่สามารถรู้ได้เลยว่าไอ้ตลับลูกปืนอันเนี้ยมันเป็นประเภทแบบไหน วันรุ่งขึ้นเขาก็เลยเอาแกนมาให้ค่ะ แกนก็คือตะแดน พวกนี้นั่นเอง อันนี้คือแกนในของตัวลูกปืน พอเรามาดูเราก็เห็นเลยว่าเบอร์มันจะต้องตรงกัน สองสองหนึ่งหก อันนี้ก็ สองสองหนึ่งหก แต่มันจะมีภาษาอังกฤษนำหน้า ภาษาอังกฤษตัวนี้แหละค่ะ เป็นตัวที่สำคัญมาก เพราะมันจะบ่งบอกว่าแกนในของลูกปืนเป็นแบบไหน เช่นเดียวกันกับอันนี้ค่ะ สองหนึ่งหก อันนี้ก็เหมือนกัน สองหนึ่งหก แต่มีภาษาอังกฤษนำหน้าว่า เอ็น เจ เอ็น เจ กับ NUP สองตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษที่จะบ่งบอกว่าแกนในเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นพอเรารู้รหัสที่เต็มๆ แล้วก็รู้ว่ามันเป็นตลับลูกปืนประเภทไหน อย่างสุดท้ายคือ เราต้องวัด ให้แน่นอนนะคะ การวัดตลับลูกปืน เจนนี่เคยทำวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ถึงการวัดตลับลูกปืนด้วยเวอร์เนียนะคะ วิธีวัดตลับลูกปืนก็คือต้องวัดรูในขอบนอกและความหนา คราวนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายสั้นๆอีกนิดนึงละกัน วิธีวัดรูในเราต้องใช้ด้านแหลม อันนี้นะคะในการวัดก็ดึงเข้าไปตรงนี้ อันนี้คือ แปดสิบ มิล ขอบนอกคือต้องวัดขอบนอกของตัวตลับลูกปืน ก็คือขอบนอกตรงนี้ แล้วก็ความหนา ของตลับลูกปืน อันเนี้ยเขาเรียกว่าความหนาของตลับลูกปืน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังวัดตลับลูกปืนไม่เป็นด้วยเวอร์เนียนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ที่เจนนี่ทำได้ ลูกปืนตัวเนี้ยที่เป็น เอ็น เจ เนี่ยเป็นลูกปืนเม็ดทรงกระบอกแถวเดียวที่มีแกนในหลุดได้แค่ข้างเดียว มันจะมีบ่าด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งจะไม่มีบ่า เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เข้าไปแล้วอะของใหม่หมายถึงว่าเราดันด้านหนึ่งอะแกนมันจะไม่หลุดเพราะมันมีบ่ารับไว้อยู่ แต่ถ้าเราดันอีกด้านหนึ่งเนี่ยแกนก็จะหลุดออกมา เพราะว่ามันไม่มีบ่ารับไว้อีกด้านหนึ่ง ส่วนลูกปืน NUP เนี่ยคือเป็นลูกปืนแกนในหลุดไม่ได้ อ้าว แต่ทำไมอันนี้มันหลุดได้ล่ะ ก่อนที่เราจะประกอบเนี่ยมันจะมาเป็นชิ้นทั้งหมด สาม ชิ้นคือ ตัวตลับลูกปืน ตัวแกน แล้วก็มีแหวน ก่อนที่เราจะประกอบเนี่ยมันจะหลุดได้ แต่พอเราประกอบเข้าไปในเครื่องมันจะหลุดไม่ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยเราใส่ด้านนี้ แล้วก็มีแหวนรองรับไว้อีกด้านหนึ่ง ก็จะหน้าตาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราดันไปด้านหนึ่งเนี่ยก็จะหลุดไม่ได้เพราะว่าแหวนมันรองรับไว้อยู่ ดันมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยแกนก็หลุดไม่ได้เพราะว่ามันมีบ่ารับไว้อยู่นะคะ นี่คือความแตกต่างระหว่างลูกปืน NUP และ เอ็น เจ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะที่เป็น NU แต่ว่าพอดีไม่ไม่ได้มีตัวอย่างอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่า NU เนี่ยจะเป็นตลับลูกปืนเม็ดทรงกระบอกแถวเดียวที่แกนในเนี่ยหลุดได้ทั้งสองข้างเลย หมายถึงว่าแกนในก็จะไม่ได้มีบ่ารองรับนะคะ ดันไปด้านหนึ่งแกนก็จะหลุด ดันแกนใหม่อีกด้านหนึ่งแกนก็จะหลุดอีกด้านหนึ่ง ของใหม่ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัวแรกคือ NU นี่นะคะ แกนในสามารถหลุดได้สองข้าง เอ็น เจ แกนในหลุดได้ข้างเดียว และตัวสุดท้าย NUP ก็คือแกนในพอประกอบไปแล้วก็จะหลุดไม่ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เปิดแอร์หน่อยสิ เปิดแอร์หน่อยเหงื่อตก ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ไม่มั่นใจในอะไหล่ที่ถอดออกมานะคะ ก็สามารถเอามาให้เจนนี่ดูได้หรือว่าทีมงานของ NUT นะคะ หรือว่า add ไลน์ร้านเราได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็คือ at sign nut dot skf ถ้าเกิดว่าใครได้ดูวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เจนนี่ลาไปก่อนแล้วเจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊าย